ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ ในราศีธนูเนี่ย เราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับ ที่แปลว่าความสำเร็จ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับ อีกภพเรือนเป็นเรือนการเงิน รายได้กระแสเงินสดเงินเงินทองทอง ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ตกวินาศก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะ กระดุมพระตกวินาศการเงินมีปัญหานะ ก็ควรจะแก้ไขด้วยการเวลาจะใช้เงินอะไรนะ ต้องรู้จักการ วางแผน มีการเก็บนะครับนะ มีการทำบัญชี อันนี้ถึงจะทำให้รอดได้นะ แต่แน่นอนถึงทำอย่างนี้ บางครั้งก็เรื่องของโชคชะตาก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะ ก็ทำให้เราเสียเงินเสียทองโดยไม่คาดคิดคาดหมายก็ได้นะครับ เข้ามาแบบ Amazing นะ อีกภพเรือนหนึ่งสุภะนะ สุภะตกวินาศเนี่ยนะครับนะ ก็ถูกคน ใส่ร้ายป้ายสี นะครับ ทำอะไรยังไงก็ ไม่ได้รับการโปรโมทนะครับ เราถูกคน เบียดเบียนนะครับ ลำเอียงตัดเก้าอี้ออกนอกหน้า แบบชนิดที่เจ็บปวดระกำใจนะ อันเนี้ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง เวลาสุภวินาศเนี่ยก็พยายามนะ มีหน้าที่อะไรก็ทำไปอย่างที่เราทำได้นะ อย่าให้เป็นช่องหรือเป็นแผลทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามาโจมตีเรา แน่นอนครับการที่ ตัวเราเองเนี่ยนะครับ สุภะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย มันหมายความว่า มันจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรก็เล่นงานเราพอสมควรนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแล้วใช้สติในการดำเนินชีวิตมากๆนะ จะได้ไม่มีปัญหาแล้วพยายามคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คนใส่ร้ายป้ายสี นะนะครับ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็เลิกเองอะนะ ถ้ามันมีอะไรยังไงที่มัน มีการมาแก้ไข นะครับนะ แล้วก็มองในเรื่องของผลกรรมด้วย ใครทำอะไรไว้มันก็จะได้สิ่งนั้นแหละนะครับนะ ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะ เวลาสุภะตกวินาศนะ ก็พยายามพิจารณาอะไรอย่างรอบคอบ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ เขาบอกว่าอินทรานะ ถ้าสิ่งที่เราโดนกระทำ ไม่ผิด ต้องแก้ต่าง ต้องชี้แจง ต้อง นำหลักการนำเหตุผลอะไรทุกอย่าง อย่าปล่อยเป็นดินห้าง อย่าปล่อยนะครับนะ เป็นดินพอกหางหมูเด็ดขาดนะ เพราะเราเองจะไม่มีโอกาสได้แก้ต่างอะไรเลย ไพ่นี้นะเป็นไพ่พระอินทร์นะครับ เขาเรียกว่าสายฟ้าฟาดอะ ทำอะไรอย่างว่องไวและรวดเร็วนะครับอะไรที่เราผิด ยอมรับผิด นะขอเริ่มต้นใหม่ อะไรที่เราผูกก็ไปชี้แจงซะนะอย่าปล่อยไว้เฉยๆนิ่งๆให้เวลามัน ผ่านไปมันไม่ใช่อย่างนั้นไพ่ใบนี้แปลว่าต้องทำ ต้องรีบทำ นะครับชี้แจงให้ชัดเจนไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของอะไรก็สุดแท้แต่ นะทำให้ไวเขากำหนดวันนี้ก็ทำให้จบวันนี้เขากำหนดภายในห้าวันก็ทำให้จบภายในห้าวันไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักนู่นนี่นั่นต้องทำให้มันไวต้องทำให้มันชัดเจนนะครับไพ่มาเสริมประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไป